สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ติดตามช่องนะคะ บับเบิ้ลบี ยูสคาร์ นะคะ วันนี้นะคะบีจะมารีวิวนะคะเป็นรถ Eco Car นะคะสำหรับคนนะคะที่เน้นประหยัดนะคะแล้วก็ได้รถ Eco Car ที่แต่งสวยๆ ปีใหม่รถสภาพเดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันข้างหน้าเรานี้เป็นรถสีน้ำตาลนะคะเป็น Toyota Yaris Ativ นะคะคันนี้นะคะจะบอกว่าฟรีทุกค่าใช้จ่ายลูกค้านะคะถือแค่เอกสารมาจัดไฟแนนซ์นะคะจอง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะที่เหลือฟรีทุกอย่างเลยนะคะใช้เงินจองเพื่อล็อกรถแค่ 1,000 บาทเท่านั้นแต่รายละเอียดอื่นๆนะคะเช่นค่าดำเนินการหรือค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะฟรีหมดเลยลูกค้าออกรถฟรีดาวกันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวเราดูในส่วนของรายละเอียดของรถคันนี้กันก่อนนะคะในส่วนของไฟคู่หน้าของรถคันนี้นะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะคะล้ออลลอยจากโรงงานนะคะเป็นแม็กขอบ 15 ยางเป็นยางปี 20 นะคะดอกลึกๆใช้งานกันอีกยาวๆนะคะในส่วนของคันนี้กระจกมองข้างนะคะตกแต่งด้วยสีดำนะคะตัดกับสีน้ำตาลดูออกแนวเรียบหรูดูสปอร์ตนะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างในส่วนของมือจับตัวนี้เป็นมือจับโครเมียมนะคะ ได้เป็นรถสีน้ำตาลนะคะสีบางเดิมทั้งคันตัวนี้จะเป็นตัว 1.2S CVT นะคะ สภาพสวยๆเดิมๆกันเลยค่ะทะเบียนก็สวยด้วยนะคะคันนี้มาพร้อมครีบฉลามให้ด้วยนะคะถือว่าตกแต่งมาพร้อมใช้งานกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่อยากได้หรือมองหารถอีโคคาร์ราคาประหยัดนะคะแนะนำเลยค่ะออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะคันนี้นะคะได้เป็นรถปีใหม่ด้วยนะคะเป็นรถปี 2017 นะคะสำหรับคันนี้ ในส่วนของเบาะคันนี้นะคะเป็นเบาะสีดำตัดด้วยลายนะคะสีแดงตัวนี้เป็นลายเฉพาะของรถรุ่นนี้เขาเลยนะคะเดินตะเข็บแดงนะคะตะเข็บไม่มีรอยขาดรอยย่นนะคะรถใช้งานมาน้อยจริงๆในส่วนของเครื่องเสียงตัวนี้ได้เป็นจอทัชสกรีนนะคะเป็นจอจากโตโยต้าเลยนะคะระบบแอร์คันนี้เป็นระบบออโต้นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆได้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ สภาพสวยๆกันเลย ระบบกระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ คันนี้เป็นรถเครื่อง 1.2 นะคะ หรือว่ารถอีโคคาร์ แต่ภายในไม่แคบนะคะ เทียบเท่ากับรถที่ราคาแพงกว่าเลยนะคะ คันนี้มาอยู่แค่ 69,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สำหรับใครที่ชอบคันนี้นะคะ โทรหาบีได้เลยที่เบอร์ 064-768-6572 บีให้จองแค่ 1,000 บาท ออกรถฟรีดาวน์กันไปเลย ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะคะ ประมาณ 7,000 ปลายๆเท่านั้นเองสำหรับลูกค้านะคะที่มีเครดิตปกตินะคะ ไม่มีเครดิต เครดิตดีนะคะ หรือไม่มีเครดิตฟรีดาวน์กันไปเลย ออกรถไม่มีค่าใช้จ่ายออกรถ0 บาทกันไปเลยสำหรับราคาขายคันนี้อยู่ที่ 410,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นรถปี 2017 นะคะ มาพร้อมจอทัชสกรีนด้านในของ Toyota เลยนะคะแม็กขอบ10แม็กขอบ15 ยางปี 20 ใช้งานกันอีกยาวๆนะคะสำหรับ Toyota Yaris Ativ คันนี้ปี 2017 ราคาอยู่ที่ 410,000 บาท ไมล์อยู่แค่ 69,000 กิโลเมตรเท่านั้น ออกรถแค่ ใช้เงินจองแค่ 1,000 บาท ออกรถ0บาท ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรทำอาชีพอะไรนะคะ สามารถซื้อรถคันนี้ได้ อยู่ต่างจังหวัดมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ มีบริการรถสไลด์นะคะ ส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากได้ติดต่อหาบีได้เลยที่เบอร์ 064-768-6572 จะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาขอรูปรถขอ location นะคะ สอบถามรายละเอียดกันได้ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะบีฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะลงเป็นรถอะไรให้ดูกันอีก ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ